เทศบาลนครแม่สอดจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจกฎหมายคุ้มครองเพื่อยุติความรุนแรงในสตรีและเด็ก อำเภอพบพระจัดโครงการรณรงค์ไม่เผาป่าลดหมอกควันสองแผ่นดินไทยเมียนมาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลจัดพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหารแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลสมัยที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจกฎหมายคุ้มครองเพื่อยุติความรุนแรงในสตรีและเด็กค่ะ กองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดจัดโครงการกิจกรรมรณรงค์เพื่อยุติความรุนแรงต่อสตรีและครอบครัวครั้งที่หนึ่งโดยการจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจด้านกฎหมายยุติความรุนแรงเพื่อการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและครอบครัวที่ห้องโกเมนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานเปิดการอบรมและนายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองงานเจ้าหน้าที่เทศบาลพร้อมตัวแทนผู้นำแต่ละชุมชนเข้าร่วมรับการอบรมในครั้งนี้กว่า หกสิบ คนการจัดการอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายในครั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่ทรงเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระราชดำริและพระราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาติบ้านเมืองและพสกนิกรทั้งมวลเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวและคุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจงานของสำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม และสร้างความสมานสามัคคี ในองค์กร เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เนื่องด้วยสถานการณ์ปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรี และคนในครอบครัวที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน ที่ทุกคนในสังคมจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา อีกทั้งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงสัมผัสกับความทุกข์ยาก ความเดือดร้อน และความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยได้ทรงมอบภารกิจด้านกิจกรรมต่างๆ เพื่อยุติความรุนแรงต่อเด็กผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับเปลี่ยนทัศนคติ ให้ประชาชนเห็นว่าการกระทำความรุนแรงเป็นรูปแบบหนึ่งของการละเมิดสิทธิมนุษยชน และเป็นปัญหาของสังคม ไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวอีกต่อไป เทศบาลนครแม่สอดได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดการอบรมให้ความรู้ ความเข้าใจในกฎหมายครั้งนี้ขึ้นมา แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลจัดพิธี สถาปนาคณะกรรมการบริหารแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล สมัยที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่บริเวณลานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล ได้มีการจัดพิธีสถาปนา คณะกรรมการบริหารแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล สมัยที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมงานสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เทศกาลตรุษจีน ปี สองพันสิบหก และถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ร่วมต้อนรับนายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอดที่ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ และร่วมแสดงความยินดีกับนายกิตติสุทธิสัมพันธ์ นายด่านศุลกากรแม่สอด ที่จะได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ จากนั้นเป็นพิธีรับมอบตราสารของคณะกรรมการบริหารแม่สอดมูลนิธิ สมัยที่ ยี่สิบสี่ และถ่ายรูปเป็นที่ระลึก และแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีตามลำดับ โดยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายอำเภอแม่สอด ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด อัยการจังหวัด พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอแม่สอด และพ่อค้าประชาชน ร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้อย่างเนืองแน่น ด้านนายสุชาติตรีรัตน์วัฒนากล่าวว่า ขอขอบคุณคณะกรรมการแม่สอดมูลนิธิที่มีมติในที่ประชุมมอบความไว้วางใจให้ผมดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิอีกสมัยหนึ่งตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมากระผมได้ความช่วยเหลือและชี้แนะจากประธานกิตติมศักดิ์ถาวรทั้งสองท่านคือท่านสุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์และท่านวานิชวงศ์ธนสารสินรวมถึงความรักความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคณะกรรมการทุกภาคส่วนทำให้องค์กรแห่งนี้เกิดความเป็นเอกภาพในการสร้างสรรค์และพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ต่อท้องถิ่นทำให้มูลนิธิมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงการใช้อุดมการณ์ของบรรพชนผู้ก่อตั้งมูลนิธิเป็นแนวหลักในการพัฒนาและยังมีการส่งเสริมเผยแพร่ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีให้คงไว้รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาภาษาจีนจนเป็นที่ยอมรับจากสาธารณรัฐประชาชนจีนผมพร้อมคณะสมัยที่ ยี่สิบสี่ ปวารณาตนว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และนำแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลพัฒนาสู่สากลต่อไป อำเภอแม่สอดประชุมจัดเตรียมการจัดกิจกรรมวาเลนไทน์สองแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ที่ห้องประชุมฝ่ายปกครองชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอดนายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอดเป็นประธานในการจัดประชุมการจัดเตรียมงานกิจกรรมวาเลนไทน์สองแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมประชุมพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอแม่สอดเข้าร่วมการประชุมโดยความพร้อมเพรียงซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานในที่ประชุมแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบถึงการจัดขบวนแห่สิงโตมังกรของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนพื้นที่อำเภอแม่สอดในเทศกาลตรุษจีนเรื่องการที่จังหวัดตากได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยมีการกำหนดให้เก้าอำเภอในพื้นที่จังหวัดตากได้มีการจัดกิจกรรมเก้าวันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และทางฝ่ายอำเภอแม่สอดได้มีกำหนดการจัดกิจกรรมอิ่มบุญสุขใจสบายการคือกิจกรรมอิ่มบุญเริ่มวันที่ หก จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีการสักการะเจ้าพ่อพะวอพร้อมไหว้พระเก้าวัดกิจกรรมสุขใจวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการจดทะเบียนสมรสให้แก่คู่รักในงานวาเลนไทน์สองแผ่นดิน แม่สอดเมียวดี และกิจกรรมสบายการคือวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการจัดกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอน ณ หมู่ที่ หก บ้านเจดีโคะ ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด ส่วนเรื่องการจัดกิจกรรมงานวาเลนไทน์สองแผ่นดิน แม่สอดเมียวดี จะมีการจดทะเบียนสมรสให้กับคู่รักในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่บริเวณสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด พร้อมพาคู่รักที่จดทะเบียนไปยังสะพานมิตรภาพไทยพม่า เพื่อทำการบันทึกภาพร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีเป็นที่ระลึก
ตำบลพระธาตุผาแดง จัดอบรมการปรุงอาหารพื้นเมือง สนองนโยบาย ส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ
ที่หอประชุมอเนกประสงค์สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด กลุ่มแม่บ้านเจ็ดหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลพระธาตุผาแดง จัดการอบรมการปรุงอาหารพื้นเมือง สนองนโยบายรัฐบาลตำบลละห้าล้านบาท โดยมีนายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอด เดินทางมาเป็นประธานเปิดการอบรม และนางสมบูรณ์ตายโพ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านค้างพิบาล ตำบลพระธาตุผาแดงเป็นผู้กล่าวรายงาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง เป็นผู้กล่าวต้อนรับ โดยมีกลุ่มแม่บ้านจากเจ็ดหมู่บ้าน เป็นชาวปากากยอสามหมู่บ้าน และคนไทยสี่หมู่บ้านรวมเจ็ดสิบคน เข้าร่วมรับการอบรมในครั้งนี้ ตำบลพระธาตุผาแดงได้จัดการอบรม การปรุงอาหารพื้นเมือง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ตามมาตรการ การส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ตำบลหมู่บ้าน ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของอาหารพื้นเมือง เกิดความรู้และประสบการณ์ด้านประโยชน์ และคุณค่าทางโภชนาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้อนุรักษ์ พร้อมการถ่ายทอดสืบสานภูมิปัญญาบรรพบุรุษ สู่รุ่นลูก รุ่นหลาน ตามที่กระทรวงมหาดไทยแจ้งมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เห็นชอบมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชน ผู้มีรายได้น้อย และมาตรการการลงทุนขนาดเล็กของรัฐบาล ตามที่กระทรวงการคลัง เสนอขออนุมัติให้ดำเนินการ และหลักเกณฑ์ขั้นตอนแนวทางการดำเนินงาน มาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล
หอการค้าจังหวัดตากจัดประชุมชี้แจง โครงการมหกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมา สองพันสิบหก ปีที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ที่ห้องประชุมหอการค้าจังหวัดตาก แม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมศักดิ์ ควิรัตน์ ประธานหอการค้าจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดการประชุมร่วมกับรองประธาน เลขาธิการ เหรัญญิก คณะกรรมการ คณะ วาย อี ซี ตาก และส่วนราชการภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเป็นจำนวนกว่า สามสิบ คน การประชุมในครั้งนี้เพื่อชี้แจงถึงการเตรียมความพร้อมของโครงการมหกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมา สองพันสิบหก ปีที่ สิบเจ็ด รายละเอียดในที่ประชุมได้มีการชี้แจงถึงเรื่องพิธีเปิดบริเวณสนามกีฬาศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา เส้นทางบริเวณฝั่งไทยและฝั่งเมียนมา การกำหนดจำนวนรถในขบวนที่ร่วมการเดินทาง การส่งรายชื่อ พร้อมการทำหนังสือผ่านแดน การกำหนดจุดปฐมพยาบาล และการแนะนำจุดแวะพัก ซึ่งในวันนี้เป็นการประชุมเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆที่ผ่านมา และได้มีการกำหนดการประชุมครั้งที่สอง เพื่อแก้ไขปัญหา พร้อมกำหนดรายละเอียดรูปแบบของงาน ในวันอังคารที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์นี้
อำเภอพบพระจัดโครงการรณรงค์ไม่เผาป่าลดหมอกควันสองแผ่นดิน ไทยเมียนมาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่บริเวณท่าข้ามบ้านวาเล่เหนือตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดงาน รณรงค์ไม่เผาป่า ลดหมอกควันสองแผ่นดิน โดยมีนายยุทธชัย ปัทมสนธิ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตาก เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการนี้โดยพร้อมเพรียง พื้นที่ภาคเหนือ เก้า จังหวัด อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ต้องเผชิญกับปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยตรวจวัดค่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอน หรือค่า พี เอ็ม สิบ สูงกว่าค่ามาตรฐาน ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาเหตุสำคัญมาจากปัญหาไฟป่า การเผาในที่โล่ง การเผาในพื้นที่ชุมชน และพื้นที่เกษตรกรรม มลพิษจากยานพาหนะ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพของประชาชน เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และทัศนวิสัยการจราจร ส่วนใหญ่มักเกิดในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี คณะรัฐมนตรีได้มีมติ ให้กำหนดช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นช่วง หกสิบ วันอันตราย โดยกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษจากหมอกควันภาคเหนือ เก้า จังหวัด เพื่อบูรณาการของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อเฝ้าระวังควบคุม มิให้มีการเผาช่วงเวลาดังกล่าวนั้น เพื่อควบคุม ป้องกัน และแก้ไขปัญหามลพิษจากหมอกควัน ด้วยการควบคุมการเผาในพื้นที่ชุมชน พื้นที่การเกษตร และพื้นที่ป่า เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อรับมือสถานการณ์หมอกควันที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และผลักดันการจัดการปัญหามลพิษหมอกควัน ตามแนวชายแดนในประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ตามแนวชายแดน โดยมีเป้าหมายคุณภาพอากาศ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ เพื่อลดระดับความรุนแรงของสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้น ทั้งนี้จังหวัดตากและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยเน้นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ การเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือให้ใช้งานได้จริง รวมถึงการเข้าพื้นที่พบปะผู้นำชุมชน พื้นที่เสี่ยง ให้ช่วยสอดคล้องดูแลไม่ให้มีการจุดไฟ พร้อมร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาไฟป่า และหมอกควันร่วมกันอย่างจริงจัง และใช้โอกาสนี้ ขอความร่วมมือชุมชน ประชาชน หน่วยงานต่างๆ งดเว้นการจุดไฟใกล้บริเวณแนวเขตป่า งดการเผาในพื้นที่ป่า งดการเผาหญ้าแห้งริมทาง งดเผาขยะเศษวัสดุการเกษตร และกิ่งไม้ใบหญ้า งดเผาตอซัง และใช้วิธีเผากลบแทน และเมื่อพบเห็นการเผาและไฟป่า ให้รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทันที ทั้งนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้มอบอุปกรณ์ดับไฟป่า ผ้าห่มกันหนาว ให้แก่ตัวแทนกองกำลัง ดี เค บี เอ เค เอ็น ยู ที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย
ทดสอบทดสอบ ครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการสวนสนามนะครับการเปิดโครงการนะครับดับไฟป่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับท่านสุภาสายวณิชนะครับรวมทั้ง ท่านนายอำเภอพบพระนะครับท่าน ท่านประสงค์ลาอ่อนนะครับรวมทั้งนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับวันนี้เราก็มาเป็นสักขีพยานด้วยกันนะครับในการ ร่วมพิธีนะครับโครงการรณรงค์ไม่เผาป่าลดหมอกควันสองแผ่นดินนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นะครับตอนนี้เราก็จะเห็นกำลังพลนะครับ ที่มีศักยภาพนะครับของทางอำเภอพบพระนะครับที่เราตั้งใจจะร่วม ในการลดปัญหาหมอกควันนะครับซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยนะครับรวมทั้งมีผลกระทบกับ ประชาชนทั้งในฝั่งไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เรามาร่วมรณรงค์นะครับ ครับช่วงนี้นะครับก็คงจะต้องขอความร่วมมือนะครับทุกท่านเราช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับตามประกาศจังหวัดนะครับขอความร่วมมือห้ามนะครับมาแล้วนะครับสำหรับขบวนนะครับ
ค่ะนักปั่นอาสาตรวจหาไฟป่านะคะ
ท่านหัวหน้าสำนักสิบสี่นะครับวันนี้ก็นำทีมนะครับซึ่งจริงๆวันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเรายังมีอีกเยอะกว่านี้นะครับซึ่งเรามีเครือข่ายอยู่ในทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นเครือข่ายได้นะคะพบเห็นไฟป่าก็แจ้งนะคะเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับชมรมจักรยานนะครับของอำเภอพบพระนะครับเรารวมทั้งทุกตำบลด้วยนะครับเรามาช่วยกันสร้างสีสันนะครับ นะครับวันนี้ก็ได้ทีมงานนะครับมาช่วยกันนะครับเป็นโครงการนักปั่นอาสาตรวจหาเกษตรกรรมอันนี้ต้องขอความร่วมมือนะครับถ้าท่าน จะมีการจุดไฟต่างๆท่านต้องทำแนวกันไฟด้วยนะครับแล้วก็ต้องอยู่เฝ้าระวังนะครับไม่ให้ไฟลามไปยังบริเวณป่าหรือว่าบริเวณพื้นที่สาธารณะได้
หมดเวลาสำหรับการรายงานข่าวกันแล้วค่ะสำหรับช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่สอดนิวส์ ดอท คอม ดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ